กรณีนี้นะครับบอกว่าจะเกษียณปี หกเก้า นะครับเงินเดือนปัจจุบัน หกหมื่นสองพัน อายุราชการ สามสิบสี่ ปี มีวันทวีคูณอีก แปด ปี จะได้รับบำนาญประมาณเท่าไหร่ ก็ เกษียณ หกเก้า นะครับตอนนี้เงินเดือนปัจจุบันก็คือตุลา หกเจ็ด นะครับก็คือ หกหมื่นสองพัน นะครับแล้วทีนี้เราก็นับต่อไปว่าเกษียณ หกเก้า เนี่ยตุลานะน่าจะได้ สองจุดห้า นะครับ ตุลาเมษาตุลานะครับก็รอบละ สองจุดห้า สองจุดห้า นะครับ แล้วก็เราก็คิดถอยหลังอีกลบสามลบสามก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลข ประมาณนี้นะครับตัวเลขก็ประมาณนี้ เราก็จะออกมาเป็นเฉลี่ยหกสิบเดือนนะครับเนื่องจากว่าเรารู้แค่นี้ นะครับสำหรับเวลาราชการนะครับเราก็เอาสามสิบสี่บวกแปดนะครับก็จะออกมาเป็น สี่สิบสองปี นะครับ อ่าทีนี้ข้อมูลเราก็ครบแล้วนะครับ คือเฉลี่ยหกสิบเดือนเนี่ย เราก็จะได้ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วถ้ากรณีเลือกรับบำเหน็จนะครับก็จะได้ สองล้านแปด แต่ถ้าเกิดเลือกรับบำนาญนะครับสมาชิกกบขเนี่ยจะใช้เฉลี่ยหกสิบเดือนก็คือ ห้าหมื่นเก้าพัน คูณด้วยเวลาราชการ สี่สิบสอง หารด้วยห้าสิบก็จะออกมาเป็น ห้าหมื่น กว่า ซึ่ง เราจะได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ นะครับ แต่ถ้าไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับก็คือใช้เฉลี่ยใช้เงินเดือนสุดท้าย หกหมื่นหกพัน นะครับคูณด้วยเวลาราชการ สี่สิบสอง หารด้วยห้าสิบก็จะออกมาเป็น ห้าหมื่นหกพัน พูดง่ายๆคือ คนที่เป็นกบขเนี่ยจะได้บำนาญน้อยกว่าคนที่ไม่เป็นเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับกรณีนี้